มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะเราจะขึ้นนะคะ ลูกค่ะตามด้วย สามคนเลย ตั้งอยู่ไหนวะ ทีดีคนแรกค่ะทีดีคนแรกเราต้องพูดนะครับทีดีคนแรก มาแล้วครับมาแล้ว เชิญค่ะเชิญค่ะ คนที่สองอาเมนค่ะคนที่สองอาเมน
ไอคลิปเหรอเนี่ย
ที่จะมีหันมายิ้มให้ คุณพ่อแซงคุณพ่อแซงมาแล้วคุณพ่อมาแล้ว โอ้ยคุณพ่อมาแล้ว สวัสดีครับ
คุณพ่อเหนื่อยไหม
เฮ้ยเดี๋ยวคุณเยอะๆนะครับ
แจ้งการคุณพ่อ
ครับ โอ้ต้องการพอดี ขอบคุณครับ
พักผ่อนเยอะๆนะ
<laughs>